โอเคนะก็
อืมทำขึ้นหน้า
ตอนนี้ ก็ใน Python เป็นคำสำคัญคำหนึ่ง ดัง ดังนั้นห้ามใช้ตั้งชื่อตัวแปร แปลง แปลง เพราะจะทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของคำสั่ง if และสับสนได้ เราชอบหุ่นยนต์หรือไม่ มาดูกัน เปิดไฟล์ใหม่และบันทึกเขียนดังนี้ เปิดไฟล์ใหม่ เขียนตามนี้เลย เขียนว่า use เข้าไปปิด หยุดหน่อยเบาสิ ก็เขียนว่า use รี รี repeat นะก็เขียนว่า in อันนี้มันแดงแล้ว put เขียนว่า input แล้วก็เขียนเขียนอย่างนี้ก็คำว่าก็จะเขียนว่า do you
พ่อไม่เล่นกับน้องเลย
เดี๋ยวขอเขียนนิดนึง เคลียร์ก่อนโค้ดปึ๊บ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเขียน โอเค โอเค ตอนนี้แอดไปแล้ว ก็จะเป็น do you like Ro Robots Robot แล้วก็ แล้วเราก็ใส่เครื่องเครื่องนี้เข้าไปข้างในตึ๊บแล้วก็เขียนว่าใช้แล้วก็เดี๋ยวเราเขียนว่าใช้ใช้อย่างเงี้ยเลยใช้ yes R R แล้วก็ R no เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ใส่นี้แล้วก็ใส่อีกหนึ่งรอบอย่างนี้แล้วก็ปิดเรียบร้อยได้บรรทัดหนึ่งแล้วเราก็กดอย่างนี้แล้วก็เขียนว่า if use using if สั่งนี้แล้วก็ if if use re page โอ้ยลืมลืม yes แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้คำสั่งนี้มาแล้ว คือคำสั่งตัวแรกนะ ใช่ที่มันขึ้นว่าเท่ากับสองอัน เพื่อตรวจสอบว่าผู้ใช้ตอบว่า yes ถ้า if คำสั่งเงื่อนไขและคำสั่งอื่นๆ จะปรากฏเป็นสีส้มปรากฏเป็นสีส้ม
เปลี่ยนตรงนี้ก่อน
อะไร
ข้างบนน่ะ
ไหน
ขีด ให้เหมือนกับอันนี้
โอเคเรียบร้อย ถึงเวลาบันบันทึกเซฟและ ถึงเวลาลั่น พ่อดู
อืม
อืม สามอย่าลืมอะไร นี่อะไรอีก ติด ยังไม่ได้รันอีก โอ้โห ปลิ้น ปีปูบ ลิ้น ปีปู ก็อ่ะ ก็ถ้าเราพิมพ์คำว่า เขียนอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ มันจะมีเอฟเฟกต์อย่างนี้มา ปี๊บ บู ปี๊บบูอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เรียบร้อย แล้วก็ได้คำสั่งนี้มาแล้ว ก็ อย่าลืมเซฟอันนี้ด้วย ต่อไปเราก็กด run กด moderate ไลน์สอนอะไรเนี่ย อีกแล้ว
มันบอกให้เคาะสี่ครั้งก่อน
สี่ครั้งใช่ไหมอ่ะ space สี่หนึ่งสองสามสี่เรียบร้อย save ได้ไหม Do like try yes or no เขียนตรงนี้เลย เพราะคุณเขียนคำว่า yes พี่ปุ๊บจะออกมา และถ้าคุณรันอีกครั้ง รันอีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าคุณเขียนคำว่า no ก็จะไม่มีคำสั่งใดมาเด้งออกมาแล้ว ก็จะมีประมาณนี้ คำสั่งอะไร